อีก อีก อีกรอบครับ อี พี หนึ่ง อี พี ที่สอง ในการเฮ็ดกับข้าวแลงนี้นะครับพี่น้อง ถ้าแล้วแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราก็สิไป อันนี้ครับ เอาลาบใส่หม้อนะครับ ข้าวคงข้าวคั่วเอามาแล้วไปป๊า
ข้าวคั่วมีบ่
นะ
แล้วไปซื้อข้าวคั่ว
อ่า เดี๋ยวเรา ครับ ก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวกินแลงครับพี่น้อง
อิหยังล่ะโต
อิหยัง ก็น้ำอันนี้ตั่ว ก็กรวดน้ำ อะ เรียบ อ่า เรียบร้อย วันนี้เราสิลวกเด้อพี่น้อง เราสิบ่ลวกโดนเด้อครับพี่น้อง เราสิลวกอยู่แค่หนึ่ง เอ๊ย แค่ห้าวินาทีนะครับ ในการลวกอันนั้น ลวกอันนี้ ไอ้ อิหยังล่ะ ไอ้ผ้าขี้ริ้วนะครับพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว บ่ลวกโดน เดี๋ยวบัดนี้สิตั้งกล้องหันไปทางพู้นเด้อพี่น้องเด้อ หันไปทางหม้อพู้นเด้อครับ
มีแน่อยู่
ฮะ โอเค เอาพริกป่นมาไป เฮ็ด เฮ็ดลาบบ่ใส่พริกป่นต้องให้ข้อยบอกอยู่เนาะ ข้อยบอกอยู่ว่าข้อยสิเฮ็ดลาบ
เอาแบบใดเอาแบบบ่
เอาแบบที่กินได้ล่ะครับ แบบใดกินบ่ได้ก็บ่เอาครับ นะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปลวกอันนั้นผ้าขี้ริ้วเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปทางพู้นเด้อ เห็นเนาะ อ่า ทางนี้นะครับ อันนี้ครับ ลวกผ้าขี้ริ้วครับพี่น้อง
อันนี้บักพริกนัวครับเตรียม
ลวกหนึ่งนาทีนะพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เอาขึ้นแล้วครับ บ่ บ่ลวกโดนครับ น้ำมันเดือดแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าลวกนานมันก็สิบ่กรอบ อ่า พอแล้วครับ ส่ำนี้ บ่มีบักนาวบ่ใส่ครับพี่น้อง บักนาวมันอ่อน บักนาวบ่ทันแก่ครับพี่น้องครับ คลิปที่ผมถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ บักนาวหลายคัก แต่ว่าบ่ทันแก่ครับ ก็เลยบ่ใส่ ไม่ บ่ใส่บักนาวครับ อันนี้ครับพี่น้องเอ้ย เดะ ลม มื้อนี้ลมแรงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลมแรงแต่บ่มีฝุ่นเด้อ บ้านนี้บ่มีฝุ่นเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามีแต่หญ้าครับ มันบอกว่ามันบ่แห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บักดัมมี่ก็นั่งเฝ้ากินครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เราสิเท เราสิเทนี่ลงเลยครับพี่น้อง เออ อึ๊บ อึ๊บ น้ำร้อนครับ น้ำร้อนมาแล้วบัดนี้ เราสิเจียวไข่ก่อน พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวมาเด้อครับพี่น้อง เวลาเราเจียวไข่ทอดไข่ครับ เราสิใส่น้ำมัน น้ำมันบักกอกครับพี่น้อง ใส่น้ำมันมะกอกครับ อันนี้ก็ เบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง โอ้ เดือดได้ที่แล้วครับพี่น้อง อารมณ์คนก็เดือดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ อ้าว ไข่เจียวครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไข่เจียว พออาจารย์มาใส่ไข่เจียวนะครับ
นี่มะนาว
อะ อาจารย์มาใส่ไข่เจียวนะครับผม บ่ใส่ละอาจารย์นี่บ่สนใจเลย เฮ็ดกินเฮ็ดนี่ ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย ข้อยว่าข้อยสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดจักเทื่อ
บีบใส่เลยเนาะ มะนาว
ปรุงโลดครับ ตามสบาย เดี๋ยวบัดนี้ให้พ่อเพิ่นปรุงลาบครับบัดนี้ เพราะว่าผมต้องเบิ่งไข่ เดี๋ยวก็ต้องไปเอาอันนี้มาทอดอีก
มีสด
เหมือนไข่จะไหม้ <laughs> เหมือนไข่สิไหม้ เออ เหมือนไข่เราจะไหม้พี่น้อง <laughs>
สวย ซ่อนซ่อนข่อยแฮง ตอนใหญ่โพด
ฮะ อะไรตอนใหญ่
นี่แหละ
ฮะ ก็ตั่วมันสิได้กินเป็นคำเป็นคำ ไปซอยน้อยหาหยัง อ้าว พี่น้อง มาเด้อค่ะ เจียวไข่แล้วครับ เชฟกระทะรั่วนะครับทุกคน เชฟกระทะรั่วครับ เจียวไข่ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นจะบ่ มื้ออื่น มื้ออื่นสิบ่เฮ็ดกับข้าวนะ ตอนแลง สิอยากรู้ว่าบักไซมันสิเฮ็ดจั่งใด สิแบบเฮ็ด บ่เฮ็ดกับข้าวเฉยเฉยนะ นิ่งนิ่งไว้ <laughs> โปะลงไปเด้อผักอะ โรยลงไปให้มันหมดน่ะ โอ้ย พี่น้อง แล้วแล้วครับ ไข่เจียวปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อย่าขาดเด้อสู เออ เฮ้ ไข่เจียวปลากระป๋องครับผม พอแล้ว มาทางนี้ครับ ปรุงครับบัดนี้ ปรุงลาบครับทุกคน นี่ปรุงลาบ ปรุงลาบ หยิบมาเลย
พอ
พ้อหยัง
มันหยา
โอ๊ย ใส่ผักหลายใส่หญ้าเขาว่า บ้านใดพาว่าผักหญ้า ผักหญ้าเพราะมันล้างบ่สะอาดบ่แม่นบ่ เอา เอาเลย อืม
ตัวนี้พริกบ่
เอาพริกผงโรย ปรุงรสบัดนี้เจ้า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวคนครับบัดนี้คน คนครับพี่น้องคน ผัก ชอบกินผักครับ ผักหลายหลาย เนี่ย เวลาเราเฮ็ดเอง มันก็จั่งซี้ตั่วครับ ผักหลายหลาย เดี๋ยวผมต้องชิมก่อนนิดหนึ่ง เพราะว่าหยัง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดว่ากินนี่ผงชูรสหลาย ขนหัวโล้นบ่มี เพราะว่ามันบ่มีหม้องให้สิให้หล่นแล้ว แม่นบ่พ่อ
อืม
ใส่ข้าวคั่วไป
นี่ใส่นี่ข้าวคั่วนำ
ใส่เฮ็ดหยัง
ใส่มันหอม
ใส่ผงนัว ไป
ใส่แล้วแป้งนัว
แม่นครับพี่น้อง
น้ำปลาใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
นี่มีอันนี้
ยัง อืม โอเค
คน
แล้วแล้ว ผู้ใดบ่แซ่บก็ข้อยแซ่บอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เอ้า
กินเลยบ่
หือ
เด้งเลยบ่
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ เฮ็ดเอง แล้วก็สิไปล้างผักเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกินข้าวแล้ว ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ